สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมแล้วก็เกม ROX นะครับ วันนี้ผมจะมา อ่าสอนวิธีสลับ preset ในการไปล่าบอสนะครับ โดยบางคนเนี่ย ส่วนมากนะครับ เวลาตีบอสเนี่ยเขาจะทำออฟแมวเป็นขนาด กับเผ่ากันเนาะ ทีเนี้ยมันมีปัญหาว่าถ้าเกิดว่าเราไปตีบอสบางตัวมันเผ่ากับขนาดอะไม่เหมือนกัน ผมก็เลยวันนี้ก็เลยจะมาสอนวิธีการสลับ preset แบบง่ายๆ โอเค โดยอ่ามาดูที่ preset ผมก่อน ผมอะทำ preset ไว้อยู่คร่าวๆคือสอง preset นะครับ คือขนาดกลางกับขนาดใหญ่ ยังทำไปกว่านี้ไม่ได้เพราะว่ามันค่อนข้างเปลืองงบ ก็คือผมจะสร้าง preset ออกมาเป็นสองตัวนะครับ ตัวแรกอะผมจะเอาไว้ อ่าสลับก็คือขนาดกลางกับ demon เผ่าเนี่ยผมยังไม่ได้ทำนะครับ ที่สนับยังไม่ทำแต่ว่าขนาดใหญ่เนี่ยผมทำไว้ที่ประดับเรียบร้อยแล้วข้างหนึ่ง สองข้าง แล้วก็ที่ทาริส แล้วก็ขนาดกลางผมทำได้แค่สองชิ้นนะครับ ก็คือเป็น อ่าประดับข้างหนึ่งแล้วก็ทาริสหนึ่งชิ้น ทีนี้ เรามาลองดูว่าถ้าเป็น preset หลักของผมเนี่ยคือผมจะทำเป็นเซต AGI เนาะ อ่าไม่ใช่สิอ่าถูกแล้วฮะเป็นเซต AGI แต่ว่าบางส่วนเนี่ยเป็นคีกับคี damage ก็คือผมจะเอาไว้ตีขนาดเล็กขนาดเล็ก มาดูกัน สมมุติว่าผมมาเจอบอสตัวนี้นะครับบอสตัวนี้มันเป็นขนาดเล็กเนาะผมก็จะใช้ preset หลักของผมเป็นปกติ ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าตัวเนี้ยมันมันตายแล้วเดี๋ยวผมลองต่อยดู ปึ๊บเข้าไปที่เก้าสิบล้าน เก้าสิบแปดล้านทีเนี้ยถ้าเกิดว่าบอสบอสตัวเนี้ยมันกลายเป็นขนาดใหญ่ปุ๊บไอ้ขนาดเขาเรียกว่าอะไรนะขนาดกลางใช่ไหมอ่ะผมลอง test ขนาดกลางให้ อ่ะตัวนี้เป็นขนาดกลางแล้ว ดูนะดู damage ดูความต่างของเวลาที่เราเปลี่ยนออฟแมวนะครับตอนนี้ผมจะเริ่มต้นที่อ่าแสนสองเนาะแล้วขึ้นมาแสนสี่แสนหกอาจจะอยู่ประมาณแสนหกนะครับ ผมลองต่อยประมาณแสนหก ปึ๊บแสนหกเนี่ยผมจะต่อยประมาณแปดสิบหกล้าน ทีนี้ถ้าเกิดว่า อ่าเรามาเข้าเรื่องกันก็คือเวลาเราเปลี่ยน preset มาขนาดกลางใช่ไหมครับให้มันแรงขึ้น อ่าลองดูว่าแค่เราเปลี่ยนออฟแมวแค่สองช่องมันจะแรงขึ้นปะโดยผมจะทำการที่เห็นข้างล่างขวาตรงนี้ครับ เนี่ยที่มันเป็นเลขหนึ่งผมจะทำการกดคลิกที่คลิก Xfer นะฮะ พอกดเข้ามาปุ๊บมันจะให้เราเลือกว่าเป็น preset อ่ะก่อนนะไอ้ลิงเบน อ่ะโอเค อ่ะกดมา กดพอมาหน้านี้ปุ๊บเราจะเปลี่ยนเป็นขนาดกลางใช่ไหมครับให้เราเลือก preset ทาง Origin อ่า load out ตรงนี้ให้กลายเป็นขนาดกลางของเราก่อนก็คือตัวนี้ มันจะมันจะให้เราเลือกเราต้องดูที่ข้างหน้านะครับข้างหน้ามันจะมีสีสีบอกคือเป็น active ถ้าตัวเนี้ยถ้าเราติ๊กมันขึ้นสีเขียวแสดงว่าเราจะย้ายเราจะย้ายจากฝั่ง Original ไปที่ Current นะครับเราต้องจำไว้ดีนะเราจะย้ายจากฝั่งขวาไปที่ฝั่งนี้ก่อน แล้วมันจะสลับตัวตัวฝั่งซ้ายไปฝั่งขวาให้เราก็คือ ตอนนี้ข้างอ่า preset หลักของผมอ่ะมันเป็น cri damage กับ cri ส่วน preset ที่ผมจะเปลี่ยนคือมันเป็นขนาดกลาง ผมจะเปลี่ยนจากขนาดกลางมามาที่ตัวนี้ แล้วไอ้ตัวนี้จะก็จะไปอยู่ที่ preset preset ขนาดกลางของผม โอเค ลองดู ขนาดกลางนะ เปลี่ยนไปปุ๊บ in button ลิงอีกแล้ว อ่า โอเค เดี๋ยวผมขอ reset ขนาดกลางแป๊บนึง ปึ๊บ อ่ะ เหมือนเดิมครับ ขนาดกลาง ผมเปลี่ยนขนาดกลางสองช่องนะ ใส่ไปปุ๊บ อ่ะ ตอนเนี้ยดูที่ตัวของผม คือ P ตัว preset มันถูกเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้ว มันเป็นขนาดกลางแล้ว ชาลิสข้างหนึ่ง แล้วก็ อ่า ประดับข้างหนึ่งถูกไหมอ่ะ ลองตีดู ล่าสุดที่ผมต่อยไปก็คือ เห็นไหม damage คำว่า off <laughs> ถ้าขยันเปลี่ยนอ่ะ มันจะทำให้เรา boost damage ได้เยอะมาก อ่ะ ทีเนี้ยเราผมลองต่อยดู จาก แปดสิบ ล้าน แค่เปลี่ยนขนาดสองช่อง อ่ะ เป็น ร้อยสิบ ร้อยสิบสอง ล้าน ทีนี้ ทีเนี้ยปัญหาก็คือเวลาที่เราจะสลับไปตีอีกขนาดอื่น อย่างเช่น อ่า ผมตีขนาดกลางเสร็จแล้ว ผมจะตีขนาดใหญ่ใช่ไหมอ่ะ ทีนี้เรามาเจอบอสขนาดใหญ่เรียบร้อยแล้ว อ่ะ เราผมลองตีดู ตอนนี้ผมเอาขนาดกลางตีขนาดใหญ่ถูกไหมมันจะอยู่ประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น สองแสนสี่หมื่น อ่ะ ประมาณนี้ ปัญหาก็คือ อ่า เราอ่ะจะต้องทำการสลับคืนก่อนครับ ตอนเราต้องจำให้ดีว่าก่อนหน้านี้เราอ่ะสลับ preset ไป preset ไหน ก่อนหน้านี้เราอ่า ปัจจุบันเราอยู่ที่ preset ขนาดกลาง เราจะต้องทำ origin เนี้ยให้ปรับเป็นขนาดกลางก่อน แล้วสลับกลับอย่างนี้ ตอนนี้ preset หลักของเรามันจะก็จะกลายมันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม เราจะไปตีขนาดใหญ่ถูกไหม แล้วก็เหมือนเดิมครับ กลับไปที่เริ่มต้นก็คือเราจะต้องเอาขนาดใหญ่ย้ายฝั่ง ก็เลือกเลือกที่ขนาดใหญ่ตรงนี้ ก็ย้ายปึ๊บเรียบร้อย แล้วก็ลองตีดู เป็นไงฮะ จาก สองแสนสี่หมื่น ขึ้นมา สามแสนหกหมื่น อ่ะ สี่แสนละ ลองต่อย ต่อยขนาดใหญ่ ปักเข้าหาสองล้าน เอ้ย สองร้อยล้าน นี่ แค่นี้แหละฮะ ทีนี้แล้วพอเราตีขนาดใหญ่เสร็จล่ะ แล้วเราจะไปตีขนาดอื่นล่ะ เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็แค่จำไว้ว่าตอนนี้เราตีขนาดใหญ่อยู่ เราต้องการเปลี่ยนเป็นขนาดเล็ก ใช่ไหม เราต้องการเปลี่ยนเป็นขนาดเล็ก เพราะงั้นขนาดเล็กอ่ะคือ preset ที่ถูกสลับไปที่ preset ขนาดใหญ่ แล้วก็แค่เปลี่ยนกลับอย่างนี้ อ่ะ พอตอนนี้ผมก็กลายเป็น ผมก็ตีขนาดเล็กได้ละ ประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าผมอยากสลับกลางแล้วไปใหญ่ล่ะ อ่ะ ทำยังไงถูกไหม ก็เหมือนเดิมฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ preset ขนาดใหญ่ ลิง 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 เราอยู่ที่ preset ขนาดใหญ่ เราก็ เราก็จะ เอ้ย ไม่ใช่สิ เราอยู่ที่ preset อ่า preset ปกตินะ preset หลักก็คือ preset คลิ ผมจะเปลี่ยนเป็นขนาดใหญ่ อย่างนี้ ปึ๊บ เปลี่ยนขนาดใหญ่เรียบร้อย โอเค ลิง ก็ต้องทำการขนาดใหญ่ ปิดปึ๊บ อย่างนี้ วิธีการเปลี่ยนเร็วๆ อ่ะ เปลี่ยนขนาดใหญ่เรียบร้อยแล้ว ผมตีขนาดใหญ่ ปั๊บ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  อย่างนี้ ปึ๊บ เรียบร้อย ปึ๊บ แล้วผมต้องการเปลี่ยนขนาดกลางแบบเร็วๆ ถูกไหม พอผมเดิน ในระหว่างที่ผมเดินไปตีบอส ขนาดกลาง ผมก็แค่ต้องจำไว้ว่าก่อนหน้านี้ผมตีขนาดใหญ่ ผมจะต้องเข้าไป preset ขนาดใหญ่ แล้วเปลี่ยนกลับ เสร็จแล้วก็กดใหม่ แล้วก็กดไป preset ขนาดกลาง แล้วก็เปลี่ยนเรียบร้อยฮะ ตอนนี้ก็ไปเป็นขนาดกลางละ ปั๊บปั๊บปั๊บ แล้วก็ผมก็ต่อย ต่อยเสร็จปุ๊บ อ่ะ ตอนนี้ผมต้องการเป็นขนาดใหญ่ ผมตีขนาดกลางอยู่ใช่ไหม ผมก็ต้องการเปลี่ยนเป็นขนาดใหญ่ ผมก็เหมือนเดิมฮะ ตอนนี้ผมอยู่ขนาดกลาง ผมก็ต้องสลับขนาดกลางกลับ ปุ๊บ โอเค โทษที เราผมต้องการไปตีขนาดใหญ่ ผมก็แค่ต้องสลับขนาดกลางกลับก่อน ปึ๊บ เสร็จแล้วก็กดขนาดใหญ่ ปั๊บ เรียบร้อย อ่ะ ก็กลายเป็นขนาดใหญ่ละ ประมาณนี้ฮะ ประมาณนี้แหละ อ่า ไว้เดี๋ยวผมมีอัปเดตตัวเรื่องของอาวุธที่มันเป็นเผ่านะ เดี๋ยวผมมาอีกรอบหนึ่ง จริงๆอ่ะ ไม่ยากเลยครับ เวลาที่เรา เวลาที่เราจะเปลี่ยนอาวุธเป็นเผ่าใช่ไหม เราจำไว้ว่าตอนนี้เราอยากได้ขนาดใหญ่และเป็นเผ่าสัตว์ เพราะงั้นเราจะต้องมาที่ preset เราเวลาเราเปลี่ยนอ่ะ เราจะต้องมาที่ตรงนี้ฮะ อาวุธให้ติ๊ก ให้ติ๊กตรงนี้ เพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่มีออฟนะ มันก็เลยยังย้ายไม่ได้ ติ๊กตรงนี้แล้วปิด เพราะเราจะเอาแค่ขนาด เอ้ย เราจะเอาแค่เผ่าถูกปะ อ่ะ เพราะว่าเราจะต้องแยกกันว่าอาวุธอ่ะ เราจะทำเผ่า ส่วนประดับเราจะทำขนาด ถ้าเราจะเอาขนาดเราก็ติ๊กแค่ เราก็ติ๊กแค่ประดับ ไม่ต้องติ๊กอาวุธ เพราะงั้นเวลาที่เราทำเผ่ากับขนาดได้อะ สมมุติว่าผมอยากได้ขนาดใหญ่กับขนาดกลางถูกไหม ผมก็แค่มาสลับตรงนี้ปุ๊บ ผมเปลี่ยนประดับเสร็จปุ๊บ ผมติ๊กปิดตรงนี้ออก เพราะผมไม่ต้องการ อ่า เผ่าเดมอน แต่ผมต้องการเผ่าบุตร ผมก็พอสลับขนาดใหญ่ปุ๊บ ผมก็ไปเผ่าบุตร แล้วผมก็ติ๊ก ติ๊กประดับออก แล้วก็เลือกอาวุธ แล้วก็สลับ อ่ะ ทีนี้คุณจะเริ่มงงแล้วว่าเวลาที่คุณไปตีตัวไหนแล้วตัวไหนถูกไหม จะต้องเสมอฮะ จะต้องเปลี่ยนกลับเสมอ เราตีขนาดใหญ่บุตร เราก็ต้องมาที่สลับกลับคืนเป็นขนาดใหญ่ แล้วเราก็ติ๊ก ติ๊กอาวุธสลับกลับก่อน เราจะต้องสลับกลับก่อนทุกครั้ง นี่คือมันจะสามารถทำให้เราเพิ่มประสิทธิภาพในการ อ่า ตีเผ่าขนาดได้แรงขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลย อยากเห็นได้ชัดขนาดไหนใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนกลับให้ ถ้าตอนเนี้ยผมเป็นขนาดใหญ่ถูกปะ แล้วผมจะเอา preset คลิไปตีขนาดใหญ่นะ นะนะพอ ตอนนี้ผมอยู่ขนาด ขนาดใหญ่ โอเค ผมต้องเปลี่ยนขนาดใหญ่กลับ ปึ๊บ ตรงนี้ อ่ะ preset คลิ เปิดลิงก์ เรียบร้อย ตอนนี้ผมเป็น preset cri cri นะ มี cri มี cri damage อ่ะ ลองดู เห็นไหมฮะ เซต cri ประมาณสองแสน ประมาณสองแสน สองแสนสามอ่ะ สองแสนสามแล้วต่อยอ่ะ ปึ๊บ โอเค ร้อยล้าน ทีนี้ผมต้องการตีขนาดใหญ่ที่ ที่ทำออฟแมวเป็นขนาดใหญ่ ผมก็แค่กดมาตรงนี้ปุ๊บ สลับปั๊บ อ่ะ ให้ลอง test อีกรอบ เรียบร้อย damage ก็พุ่งกระฉูดเข้าไป พอจังหวะที่ว่ามันขึ้น high มันขึ้น high pitch แล้วนะ สักประมาณสัก สี่แสน สามแสนสี่หรอ อ่า เดี๋ยว damage มันตก เดี๋ยวรอ รอมันขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง ก็ตีไปเรื่อยๆฮะ เนี่ยพอเรา เราจำจุดได้ว่า damage เราถึงตรงไหนครับ ต่อย เบาะหัวเขาให้ ประมาณนี้ โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ติดตามไปด้วยนะฮะ เดี๋ยวกลับมาใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวผมไปทำเผ่ามาลองอีกรอบหนึ่ง หรืออยากให้ผม อ่า โชว์ตัว <laughs> เดี๋ยวผมบอกอีกทีหนึ่ง ผมครับผม ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ